พิงจะพาคุณนุ่มไปบ้านของแม่พิงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้พิงโทรหาคุณแม่จะเอาของฝากนี้ให้
เอาซ่อมรถเร็วๆ
คุณแม่ไม่ค่อยสบาย
ทำพังแล้วก็ซ่อม
แล้วแม่บ้านนี่ก็แบบมาแทนเจ้าของ
เออ ซ่อม
พิงก็เลยอยากจะ
เอาล้อมันใส่
แล้วก็เลยอยากจะขอ
ล้อมันอยู่ไหนพี่ล้อมันอยู่นี่ล้อมันอยู่นี่นี่นี่ เอาไปใส่เร็ว
งั้นผม
เอาพวงมาลัยไปใส่
ไม่ต้องหรอกค่ะคุณอยู่นี่แหละ
ฮะ
พิงไปแค่2-3 วันเองนะคะเดี๋ยวก็
ครับ
แต่ถ้าพิงไม่อยู่
ซ่อมเป็นไหม
แถมคุณนุ่มก็ต้องอยู่อีกคน
ซ่อมเป็นไหม
เดียวยังไงล่ะ
อยู่คนเดียวที่ไหนล่ะคะ
<laughs> ซ่อมเป็นไหมครับ
อยู่ด้วยนะคะ
นั่นมันไม่มีล้อมันจะขี่ได้ไง ฮันฮันเอาไปขี่ไปทะทีบ
เหมือนกันซะที่ไหน
เร็ว
ใช่ค่ะคุณพิง
เอาซ่อมเลยเอาไปใส่เอาไปใส่
ต่างกันค่ะ ตรงที่ แม่น่ะแก่ ส่วนเราน่ะยังสาวนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกันซะหน่อย ฉันหมายถึงเรื่องการดูแลบ้าน เธอนี่ทำอะไรแทนคุณนุ่มได้